สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาทำชุดเก็บอุปกรณ์ระบบโซล่าเซลล์นะครับผม หรือว่าทำโต๊ะเก็บอุปกรณ์โซล่าเซลล์นะครับ เพราะว่าเราวางกับพื้นนี้มันดูแลไม่ค่อยสวยงามนะครับผม ผมก็เลยใช้ น็อตสกรูนะครับ เจาะแล้วก็ยึดเข้ากับแผ่นไม้กระดานนะครับผม สามตัวนะครับ เพื่อจะเก็บความเรียบร้อยนะครับของชุด control โซล่าเซลล์นะครับ ให้เรียบร้อยมากที่สุดนะครับ ส่วนไม้กระดานตัวนี้นะครับ ผมก็ได้มาจากไม้เหลือใช้นะครับผม จากนั้นผมก็นำโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ นำมาประกอบเข้ากับชุด control โซล่าเซลล์นะครับ ผมก็ใช้น็อตสกรูสองตัวนะครับ ยึดข้างละสองตัวนะครับ ผมก็ได้ทำการเจาะ ใช้ดอกสว่านเบอร์เล็กนะครับ เจาะนำร่องก่อนนะครับผม ก็ใช้น็อตสกรูยิงตามนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้โต๊ะที่สามารถเลื่อนไปมาได้นะครับผม ไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์โซล่าเซลล์นะครับ หรือเก็บชุดควบคุมระบบโซล่าเซลล์ สิบสอง โวลต์นะครับผมว่าตรงด้านนี้ยังไม่แน่นดีครับ ต้องใช้น็อตสกรูอีกหนึ่งตัวครับ แล้วก็จะมาใส่น็อตสกรูอีกสองตัวตรงด้านล่างนะครับ เพราะว่ามันยังไม่แน่นนะครับผม นี่ครับ ต้องใส่น็อตสกรูอีกสองตัวนะครับ เพื่อว่าจะไม่ให้เออมันโยกได้นะครับผมอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทำความสะอาดก่อนครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะนำแบตเตอรี่นะครับ มาวางสองลูกนะครับผม ผมจะนำแบตเตอรี่มาวางชั้นบนนะครับ หนึ่งลูกนะครับ แบตเตอรี่ลูกล่างจะ เอ่อ ไม่ค่อย สนิทดีเท่าไหร่นะครับผม ผมจะให้มันเหลี่ยมออกมานิดนึงนะครับ เพื่อว่าเราจะได้ ต่อสายไฟได้สะดวกนะครับ จากนั้นผมก็ นำสายไฟชุดสายไฟนะครับ มาต่อเข้ากับอุปกรณ์ ตัวควบคุมระบบ SOLAR CELL ระบบ สิบสอง โวลต์ครับ ต่อสายไฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำชุดนี้นะครับ ชุดควบคุมตัวนี้นะครับนำไปประกอบ หรือว่าต่อสายไฟเข้ากับแผงโซล่าเซลล์ ที่เรามีอยู่นะครับผม ของผมเป็นแผงโซล่าเซลล์ระบบ สิบแปด โวลต์นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ นี่ครับ เราก็สามารถ เปิดการใช้งาน ชุดควบคุมอุปกรณ์ SOLAR CELL ได้เลยครับผม แถมยังเราสามารถเลื่อนไปมาได้ครับผม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับ